ฉันบอกว่ามาไวมาไวก็บอกมาไว แต่ตัวที่ไปบันทึก
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องภูมิพระเอกพระเอกพระมือมาพี่แล้วจ้านะคะ
เพื่อมาที่คนสิไปขายอันไอติมน้ำตัวก้อยนะจ๊ะ
ตอนนี้ก็มาเลยโอ้โหขอโทษพี่น้อง เริ่มจบ มาฮอดแล้วพี่น้อง
สวัสดีจ้าจ้า
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดี
มาฮอดแล้วก็เห็นนายพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็
สวัสดีจ้า
บ่ทันได้นั่งซ้ำทวงเงินกันแหละเฮ้ยให้หมู่นั่งหายใจแน่กะบ่
น่ะ แล้วแซ่บมาสู่กินปัจจุบันนี้น่า
บ่ได้ว่าเด้อ
เนี่ยฮะ
ไปหากินเรื่องซ้อนแล้วมันหาลูกตับแบบ
เห็นเนาะ
แมงซ้อนพี่น้องอ
สวรรค์แล้วอุตส่าห์ไปใต้มาสู่กิน
ื
ใต้กันมาหาดูแต่ตับบนมันตุ่มมัน
ม
ซีม
ตุ่ม
อืม
ก่อนเลย
ตับนะ
บ่บ่
แล้วก็บ่กินแล้ว
ฉันบ่เปิดใจแมงซ้อนนี่ฉันบ่เปิดใจฉันเปิดใจแต่แมงเงาน้ำเอสีตัวเดียวเท่านั้น
น่ะ
แซ่บได้ไม่เงาอันกัน บ่ได้ว่าเด้อที่แต่งเงาเด้อบอก
วัน น่ะคือมันจุดจีนก็บอกกินไปกินซ้อน
อุ๊ จ้างกล้าว่าว่าได้ฉันคือจุดจี้
คือยังสั่น น่ะก็เลยขึ้นมาโผล่
<laughs> หน้าฉันเลยอย่าคือกระต่ายนี่
เออฉันคือผัวฉันยังกินอยู่ไหมซอน
<laughs>
แซ่บนะเว้ยมันมันมัน
เห็นนั่นตุ้ย
อืม มันแล้วเนี่ยมันได้เพิ่นทอดเฮ้ยเนาะมันก็มันแต่ว่า
อืม
แต่พี่น้องเอ้ย
ผัวมือมัน
มันจะแค่สั่งก็ไม่กินนะแต่ฉันกลัวมือมันอัดหน้ามัน
อืม ยังเหลือแต่ซากเฮ้ยปลาขี้เหือนซองโตบ่ว่าแต่มือพุ่นนะ
อืม
อืม
เออแต่แต่มือพุ่นแล้ว
อะกู
จะเหลือแต่ซากแล้วนะเนี่ยปลาเนี่ยนี่ไม่ได้เอาออกเลยเนี่ย
จักจงไว้อีหยังเด้อสู ผู้ คำว่ากินปลาน่ะห้ามพริก
เอาคาลัมคาลัมบอก
บ่
มันเค็ม
มันเค็ม
หายไม่ใช่เนาะต้องมือแบก
กินบ่ดูเฮ้ยซิลองเปิดใจซิเบิ่งดูเอา
บ่เด้อ บ่ ไปให้ร้อยหนึ่ง ร้อยเดียวก็จะไม่เจอ
เอามาให้ข่อยแม่น้ำข่อยสิกินแน่
ร้อยก็ ไปสิวันนั่งตุย
เออ
ตุ้ยเพิ่มเงินแล้วตุ้ยร้อยหนึ่งนะ
เพิ่มเงินก็เอาไม่ได้ ถ้าอย่างอื่นเอาได้อยู่แต่ไม่นะ ปลาร้อยหนึ่งก็สามบาทเลยตุย
อือเนาะเฮ้ยตัวเสียซ้ำใด
เออ
อืมร้อยหนึ่งก็บ่กินว่าซั่น ได้พี่น้องเอ้ย
กูไปมากินตามมันดิ
แล้วเขาเอาซีเนื้อแล้วบ่
ไม่แล้ว
เอาขากล่องมาให้
บ้ามาเด้อกินแมงกีซอน
แล้วฝ่าเมื่อบาทเจ็ดเจ็ดตัว
ได้กินแมงซอน
สิบโมท่าบอกเออเอาลายส่วนขนาดเด็ก
แซ่บได้มันนี่กรอบๆมาสิไหม
ได้พี่น้องมื้อนี้กันเนาะ
เราหลับแล้ว
ขึ้นมาพี่ว่าสิมากินปิ้งเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปิ้งบ่ หรือว่ายังบ่ทันถึงเวลา
นี่อันนี้มันสุกแล้วนี่
บ่ลอย
วันยังไม่มีเวลาปิ้ง
บ่บ่ได้ปิ้งมื้อนี้นะ
ปิ้งเขาได้ปิ้งกินเราก่อน
ตอนแรกตอนแรก
อ๋อ
เดี๋ยวเราดักไฟไปละตี
ยังบ่ทันได้ดัง
ดังแล้ว
เออ
ทางเจ้าเกียก คนปิงบ่อยู่คนอยู่บ่ปิง
นะ
<laughs> เท่านั้น
สิบ่ลาบจังได้เด้อ สิเล่าผู้บ่าวขัวแมงซอนข่อยน่ะขัวเนาะใส่รสดีเพื่อว่ามันเค็ม
อืม
เด้อเดี๋ยวนี้น้ำมันแห้งเอาน้ำไปใส่อีก
อืม
บัดนี้ว่ามันเค็มเอาน้ำใส่แล้วก็ไปล้างเอาน้ำใส่อีก
อืม
หม้อเดียวนะสามสี่เทื่อเทื่อสี่สี่เอาน้ำใส่ก็ไปข้าง
มื้อซืนบ่
จนมันจะเปื่อยเห็นแมงซอนน่ะ
มื้อซืนนะ
อันนี้คอยทอด
ฝีมือปาร์ตี้
อันนี้ทอดได้มาซิม
แซ่บเด้อ
มาซิม
ไหม
อันคอยเฮ็ดเอง
มาแซ่บแซ่บ
อันนี้ตัวทอดบ่แม่นตัวนั้น
อืม
เจ้าติดใจเลยป่าบ่นี่
อืม
คนละเชฟ
แต่ว่าแต่ว่ามันคับมันได้โพสิไข่มันใส่มาซอยนะ
แซ่บเด้
โอ้หัวสิกลายเป็นเกาะอยู่ก็คือบอกมาซอยใส่
ถ้ามันจะมาซอยใส่
คนละเชฟ
แซ่บอยู่
อืม
เฮียเว้าตาเอาตาแล้วบอกว่ามันบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ <laughs> ได้พี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยเขาไปกี่ตัวหลาย
บ่
อืม
หืมเด็กน้อยนั่นแหละตัวดี ด
เอีอนายจำนี้ตัวดีมาก
<laughs>
เรียกว่าน้อยสันดีก็เสื่องดี ดี
อ้าว
ใส่ปลาแล้วเด้อจ้ะ
เข้ายากนะไม่ง่าย
ใหญ่มากเบา
อืม
เพราะมันก็มักเพิ่มใหญ่
นะเฮ้ย อืม มาเบิ่งเพื่อนสาวมันยังมีชีวิตอยู่เด้อพี่น้อง มันยังมีชีวิตอยู่เด้อจ้า
แรกสู่ชีวิตใหม่กันแล้ว
<laughs> เออสู่ชีวิตแฮงมื้ออื่นอีกบ่เฮ้ย
มืออื่นอีกซองเนาะ มืออื่นอีก
อืม จังได้ก็ รักษาสุขภาพเด้ออีน้อยอืมตายทิ่มนี่กูบ่ได้มาพังนำเด้อบอกไว้ส่ำนี้
งานกันเลยจะเศร้า
เออ เงินก็เสียมาแล้วโอนมาเออ ตายทิ่มนำเลยเอาไปใช้นะคะเออ
ยังยังยัง
ยังเหรอเฮ้ยยังอยู่
บัญชีเป็นร้อยล้านแล้ว
อืมนะคะ
มันก็แข่งเขา เงินน่ะ
ทำไม
เธอไม่ได้ใช้เธอมีแต่เก็บ
อืม
นี่ก็ยังฮ้อนอยู่ได้
ควรรู้นะคะ รถแต่ก็ฮ้อนคือกันเฮ้ย
ฮอดก็ฮอดป้าในแต่ว่าอยากจอย
รถกันอย่างนั้นโอ้รถกันนะ
มันเกี่ยวยังกับจอยฮอนอ่ะ
อืม ไปหาเบิ่งก็เลยลูกชิ้นอันหนึ่งแหละ
อืม
เริ่มแล้วแต่ว่ากินโลด
เออเออเสียลูกชิ้นนี่แหละมากินพี่น้อง พี่ปลาข้าวโพดซาลี่กับมามีมาอันนี้คือบ่มีฮอดไผ่บ่
เอาเผาว่ากินเลยกินนะเนี่ย มันเข้าไว้
เบิ่งก็เด้อพี่น้องหาแนวกินก็เด้อมาเลยแต่ละกินต่ำแล้วก็พากันมาจ้า
อายุพักกล้องนะเออได้พูดตะวัน
ถั่วอยู่ไสน้อน้อ
ยังไง
ถั่วอยู่ไสน้อ
บริการเองไม่ค้ายังกินข้าวอยู่
อาจักบาทอีน้อย
นั่นดิน เอายี่สิบจ้าหาถั่วใส่ให้แน
ใช้ถ้วยเกลือ่ได้บ่
ถั่วเกลือบ่เอาค่ะ
มันชาบาทเด้มันค่าล่างถ้วย
น่ะ
ถ้ามาเอานะครับบัวไปแล้ว ไม่รู้
เอาโปกไว้ก่อนพี่น้องเจ้าหน้าที่ฝุ่นสิมาจ้าเออ
อามี่
มื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ตั้งห้านเทื่อ
อามี่ เอามาโค้งมาเชียให้เจ้าไปตากให้ชาวบ้านเอง
งามงาม
นั่งตุยยาก ก็ชีมันย่ำให้เจ้าไปตากให้นั่ง
แลนเด้อ มูเอิญมากินตั้งแต่
เที่ยง
เว้ยสิบโมง
อืม
อย่าเพิ่ง
เธอ
ฉันยังบ่ทันได้ระบุเธออย่ามาจับ
อย่าเพิ่งเลิกเลิกเขาใส่
เอาอันนี้ อันนี้
ฉันบ่มีไม้จิ้มเธออันนี้เด้
เออ
อันนี้
จ้า อันนี้
อันนี้เหรอ
โอเค
สมันหน่อย
เอากุ้งให้ฉันแน่สองโต อันนี้ก็บ่ตัดเลยเนาะสู
อืม
อื
ตุ้ย
มนิ้วขาวบ่
คนขับแมคโครอันแมคโครอยู่อันหน้ามาแล้ว
บ่มันอิ่ม
อ่าลูกชิ้นปลาให้ฉันโอ๊ยบ่เอาก็ได้เอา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 เออโอเค
ต่อไปเลย
แค่นี้เหรอ
อ่ะอันนี้ซะหนึ่งเฮ้ย อืม
เอาตัวแตกซะเนาะ
น่ะจ้าตัวแตกก็กินเฮ้ยพอแล้ว งบเท่านั้น งบจำนั้นเฮ้ยหวนรถเฮ้ย
อ่า
อะละห้า
สิบยี่สิบสามสิบ
อืม
ไส้กรอกชีสเหรอเนี่ย
จ้า
เอ้าฉันไม่รู้
เออจะ
ลิตรละสิบบาทจ้ะลูกค้า
สิบบาทนะคะลูกค้า
อย่างอื่นห้าบาท
ค่ะเอา
อืม
อืม
หรอ
จ้า
อ่า ยี่สิบสามสิบสี่สิบบาทอุ้ยพอค่าขายขาดทุน
ผู้
ขายชิปตัวขายห้า
มันติดเก่ากะสร้างบ่
มันตีน้ำตาล
จะหลายหลายเด้อมันเปื้อน
อย่า
อย่าท้าบ่ <laughs> พอ โอ้ปะมือเดี๋ยวน้องหุยอืม
แค่คิดฉันก็บอกคือหลายๆหันอันคายนี่นะ
บ่
ฉันบ่เป็น
อืม มากับแก้มซะเด้ซา
โอเค
ให้กินแหน่จากผักสองสามตอนบ่แม่นผักนะหญ้า ให้กินแหน่หญ้านะ
เนี่ย
บ่เอาหลายบ่เอาหลาย เออพอออกโอเค เสร็จสิ้นจ้า
จุ๊ยจุ๊ย
เสร็จสิ้นจ้า
นิทานยังอยู่ในบ้านเธอสิตื้มบ่ เธอสิง่ายไปพุ่นบ่เธอสิตื้ม
มาแหละแต่ขอตัวเก่ง
ลืมเลยจ้าเขาสิเอามันปิ้งเหรอ
เนี่ย
อู้แมงวันเขียวนะเฮ้ยออกนะนะ
ฮะ
ตูดให้ในบาทหนึ่งอืม
อุ้ยฮอนเดโอ้ยมันจับบานำเจ้านั่น
อืมขออนุญาตตั้งก็ได้พี่น้อง
ไหนสิบบาทให้ฉันดูอะไรสิบบาทนะ นี่ไงได้ดิน
แต่นี่กูยังจะขายพ่อกูทมอยู่พ่อกูละมักยกน้อง
เนี่ยเจ้าอยากได้เจ้าน้ำปูอยากได้น้องเลี้ยงเป็ดแต่จกไว้ในกลางเงินเอาขึ้นมา
น้องเฮ้ย มาเด้อพี่น้องกินเด้อจ้า
มู่อยากเอาไปทมมู่บ่ได้อยากจกนะ
นั่นนะมาว่าจะไปน้อง
อืม
ใช่ไม่ใช่ไปกินบจักยากินแต่เฮืองเลย
จ้า
ตั้งแต่ชุมเจ้าท่านได้มาผม
กินไม่ง่ายกิน
แต่ว่าเขาจกมาจกให้เจ้ากับไปจกเอาแล้วอยู่ทางแดงก่อน
เนี่ยเขาอยากได้ดินทรายเขาไม่ได้อยากได้ดินเห
อ้าวดีไซน์ก่อนกับพี่ เลิกกับรถแล้วจะได้ตัวไหน
ยืมหน่อยเด้อเฮ้ยยืมหน่อยเด้อเฮ้ย
อยากได้ดีไซน์กันในทางเขาด้วยนะแต่ฉันเดินได้เลยเป็นมีดีไซน์กันไหม
อืม
ย่างกันจนค่า
อาศัยเท่านั้นบ่เฮ้ยประกวดเอาก็ได้หนทางนะ
ก็เริ่มหอนอยู่ด้วยบัด
ฉันจะได้ดินดินนะ
น้ำปั่นที่แบ้จ้า ฉันรอให้เธอว่างตั้งนานเธอก็ไม่ว่างนะ
เม็ดตอนเราอยู่ในอ่ะบ่เว้าบัดแล้วยังมาผัดเว้า เออ
กินน้ำง่าย
แกงบอกว่าสั่งมาเลย นี่ฉันหมดไปกี่บาทแล้วเนี่ย
ของสวรรค์
บนน้อยนึง
ให้แล้วนี่แหละพี่น้องเออสาเหตุที่บ่อยากขึ้นมาเล่นดู
เก้าบาทของสแตงสี่สิบบาท
ยาค่ะบาทของข่อย
นั่น
ลูก
ขึ้นมาได้จื้อบ่
อ๋อ
สี่สิบบาทน้ำสองตุ๊ก
พี่น้อง
กับเก้าบาท
แล้วก็นั่น
อันนี้ตุง
คือก็ไม่ใส่น้ำใน
สามบาท
เป็นหกสิบ
ทองเงินนะ
มันบ่มีให้ซื้อนี่แหละ
อืมเซ็นไว้กันเลยเด้อ
ฮะ เป็นหมู่กะยามจ้ะวะ
เนี่ย
บอกด้วยยันบูลงให้มาใจนี่
บัญชี อืม
ค่อยบริบอกเขามาจ่ายจะเจ้าขึ้นมาเองอันนี้ก็ดีเออ
น่ะ เดี๋ยวมาบอกนะได้โทรมาถ่ายคลิปอยู่
คอยก็เห็นคอยก็เห็นนั่น
โอ
คอยก็เห็นนั้น้คิดว่าเป็นหนี้ก็ยังไม่ใช่
ย หมูก็ย่างมันก็โพดให้กินนะดิ
ใช้ยังมาทันได้กิน
โอ้ยคือมันมันซุกตัว
ผมรู้สึกว่าตัวเองนี่เขาก็มาจ่าย
อืม
ดีดีดี
เขาก็ดีแต่ว่า
ค่อยเรียกเขาว่าจะมาให้บาสอนโอนเข้ามาแล้วโอนเข้าเลย
เขาไม่ให้ค่อยก็ไม่อยากได้
เอาไหมค่อยอืมบ่อยากได้
มันก็ เสียค่าโอน
แล้วเรามาจะก็จะให้รักให้เจ้า
อืม
ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะพี่น้อง
มื้อนี้นั่นจักอิหยังมื้อเช้านี่จังว่าพากันบ่ถ่ายคลิปกับอันพ่อบ้านกับประกาศแหน่
การว่าบ่ให้ถ่ายคลิปแต่เช้า
บ้านละละบ้านนี้อยู่
<laughs> ประกาศว่าไปการกินแต่เช้าบ่
หรือว่าเขาบ่ให้ถ่ายคลิปแต่เช้าจะว่าบ่ถ่าย
อืม
ประกาศนู่นนี่นั่นอะไรเปิดพงเปิดเพลง
บัดบ้านไปวัน
ก็เลยอารมณ์เสียซ้ำอันคือความหมายว่าที่แรกก็จับกล้องมาแล้วแหละว่าสิถ่ายแบบเปิดเพลงบากบาดก็เลยยา
บ้านไปวันบาดเขาให้
บัดไปเฮ็ดเวียกบัดนี้เฮ้ยเฮ็ดแล้วมันก็เพินนะบัดนี้
อืม
อืมแล้วก็เลยเดี๋ยวเบิ่งโมงอีกทีอ้าจนสิสิบโมง
สิบโมง
เสียหยา โย เอฟ ซี ว่าเสียหยาก็ให้ถ่ายก็สิถ่ายเบิ่ง
เอาเอาเอา
หยามักบัว เสียหยานั้นพัก
นั่นคือใครเกี่ยวนะจ๊ะ
เอามาสองโมงลงกับพันนั้นลง
ตัดประกาศสอบ
พี่แม่นะจ๊ะ
บอกว่าปั่นเลย
โอเคนะทำมาเลยแต่ว่าแปดโมงแล้วลงนะ
เก้าโมง
ซึ่งห้องนักเก้าโมงตั้งไว้เก้าโมง
แต่เก่าเขาก็เคยลงสองโมงเลยเมื่อแปดโมง
บ่คืนเราลงแปดโมง
อืม
ลงมาบ้าน
นี่แหละไม่ใช่ที่ทำ
อืมเห็นมันจอดหมู่ดิ
ยัง
จักสิมื้อ
มันคือคนน้อย
มันมือมันสองอัน
คนน้อย
มันสิไปคือบอลดาว
มันคือตีนนูนะมันแวออกไปล่าช่องอันนั้น
ตู้น้อยตุ้ย
อืมตู้
ตู้นที่มันแบบหน้าอันนั้นตีนนะนะ คือกัน
ตัวตู้
ลูกที่ตัวนี้คือที่แม่เครื่องโลนักอลิรอถึงกันน้องนึงย่อพอขึ้น
มึกบอก
มันเป็นซีทางใน
ตุ้ยเบิ้งนู่นน่ะข้างในมันน่ะ
กัดเข้าไปอีกแล้วมันจะมี
เขียวแข็ง
เออสี
มันอยู่ดีนะ
เออ
เป็นตู้เนาะ
ลูกชิ้นกรอบ โอ้ยสร้างแมงวัน
โอ้โหแมงวันเหรอ ถ้าเลี้ยงไว้นี่แมงวันนี่ฮะ
สวรรค์ เนี่ยมันมาอยู่กูมือ
อย่าพาปล่อย เอาไปขัง
โอ้ยตุ๋ยป่าอะไรกินมันเบิดนะกว่าอย่าบอก
อย่าไปไล่มันมันสิเบิ่งมันสิลงคืออย่าบ่อี
ใช่ได้เนาะ
ใช้บักกูมากินแบบมึกสวรรค์ที่นอนไม่ใช่
เมื่อละ แต่ละมือมีแต่มันเผาเลย
อืมจะเชื่ออยู่แล้วนะเว้ย
ต้องใส่แถมมาเพิ่มเลย
เว้ย
สามสิบบาทนี้เจ๊ตุ๋ยใช้ยาก
ซื้อกิโลหนาเนี่ยซื้อเลขยังซื้อ
ใช่ บอกว่าไปนี่จะบนในที่บัตรจะได้ใช้ปลอดใจ
กูเบิร์ดเป็นพันสองพันเขาไม่เห็นว่า
อืมแต่ปะ
ซื้อเอาซื้อเอาบ่บ่แท้เด้มันบอกจนว่ากูสิตอดมึงซะบ่กูสิตอดมึงซะบ่แล้วเจ็บบาดนี่นั่น
ให้บ่ซื้อ
เอ
อืม
อ
ซื้อคอยผัวนะคอยซื้อ
บอกให้มันเจ็บใจซะก่อนพี่น้อง แต่โลมันตอดโทรศัพท์คนนั้นจนได้จนได้หยุดถ่ายคลิป
ชาติบ่ได้เนาะ แต่ว่าเวลาไปดังนี่ ใส่ มัน แบบว่า เนาะที่ว่าเคยใครเคยเขาเข้ามาขอเฮาเนาะ ไปตั้ง
โอ้ยกับบริขึ้นเนาะไปว่าขึ้น
ทำไว้แล้ว
เด็กที่มาก อืม ได้มือน่ะก็ได้ซื้อหลายผู้ซื้อหลายแต่บ่ถึก ผู้มันซื้อน้อยน่ะผัดถึก
กินแล้วก็จะไปเบิกตังค์ก่อน
จ้า
ค่อยนะเบอร์ร้อยหกสิบบาทมือนะ
คือเราแปดสิบ
เจ้าหั่นนะ <laughs> ค่อยสิตบลงเบิ่ง
โอ้ยที่ทันเปิดงานไปก่อน
อีหยังนางตุ๋ยอยู่ในนี้
สิหามมาพี่แหละ
จ้าไม่ต้องแคร์จ้า
โอ้
นางตุ๋ยมานางตุ๋ยเปิดนำ
ยบ้านอะไร
มันอยากโพดอยู่ เล่นสวนกันวุ่นวันวุ่นวันอยู่
โอ้ยรถมาอีกอ่ะ
เนาะ
เป็นร้านนี้แหละ
ตรงนี้มันเป็นทางผ่าน
มันไปหากินแบบนี้ให้มันกินน้ำแน่
เนาะมันเป็นทางผ่านเป็นทางยากนะเลย เป็นตลาด
เอาเขาเขายังไปทางไหนดู
แล้วก็ไปให้เขาจีบเหรอ
เอาก็ยังว่ามันบ่ลงตัวเธอกระดึงขึ้นมามันฮอดหน้าเฮือนเธอแต่แม่ บ่ดูเขายังสิดึงขึ้นมาบ่
ยังเข้ามาบ่ฮอดบ่
ฮอดสู้แต่ว่าเขาสิลบไปเอาถ้าคุณมาฮอดเฮือนเขาเลย
บ่ฮอดเด้อ
บ่ฮอดโอ้
บ้าน บ่บ่เป็นหยัง
งานบ่ฮอด
ใครจะฮอดหาบ้าน
ฮอดแต่ หาเงินให้แพทย์ไม่บอกว่า
นั่นไปนะ
หาเงินแพทย์
ไปน้ำแข็ง เออ เอาเติมแล้วที่ผมเป็นดึงขึ้นไปปะ
เขา
เนาะ
เขาสิดึงขึ้นมานะครับมือนี่เขาเฮ็ดให้มันเลยล็อกหนึ่งแล้วเขาจะจับแบบแต่คุณมาบ่
จากมาสักนี้ไปต่อทางนี้เพราะว่า จากแรกกันเสีย เอาให้อีกเขาก็สิต่ออยู่จ้า
เอาให้สองต้น
เพราะว่ามันมอดได้หน้าประตูแล้วนะเนาะ
อืม
เอาให้ได้ต้นหนึ่งให้เปิ้ล
ยังน้อยเดียวนึง
เปิ้ลเลยจะใครจะสองต้นห้อยให้ต้นนึงก็ดีแล้วนะ
ตัวหนึ่งสองพันบ่
สองพันสอง เอาให้เปิ้ลสองพันสองเมื่อวาน ให้ก็พอให้ให้หน้าบ้านก็
อืม
หายข้อหายแหละตรงนี้ไม่เงิน
ขนาดอยู่บ้านน้องพือข่อยยังหาย
อืมกับพอมีใส่
เห็นแหละ
อย่างน้อยประธานนี้เพิ่นสิได้เป็นประธานอยู่เพิ่นเคยเบิ่งคัก
บ่ได้ปีนี้เขาเป็นรอง
เป็นรองกระบอกเขาเดินมาเขาก็จดมาให้
บ้าเขาก็ต้องถามซะก่อน
วันที่สิบนาขวบสิบสี่บ้านเธอ
น่ากลัว กินข้าวโพดย่างแล้ว
มีอยู่เต็มตูบอยู่จ้า
เขาอยู่บ้าน
หน้าบ้าน
เดี๋ยวนะ
บนสวนมันนั่นเจตุยเด้ หลังสวนมันเจตุย
บ่มาแล้ว
อุ้ยหมักบีไปได้
ส่วนมันจะติ๋ว
อืม
เป็นตูบนะตูบยุ
ตามตรง
ค่ะ
เดี๋ยวให้คิดก่อน
มันก็มาซุ่มแซวอยู่นี่นะจ้าพี่น้องนะจ้านะจ้านะ
ข้างกองที่นาง ตูบน้อยนางนะ
จ้า
เขาอยู่ทางล่าง
ไปพี่น้องอำลาพระจากพี่น้องจ้าติดตามคลิปหน้าจากสองทีมงานก็แล้วกันพี่
เอาคือไว้ว่าจ้าจ้า
สบาย
น้องจ้า
สวัสดี
ดี
สวัสดีค่ะ
ติดตามทางช่องนางตุ๋ยสิไปปิ้งย่างขาย